สำหรับในคลิปนี้ครับเรามาเอาใจเหล่า content creator หรือว่าสายทำงานกันดีกว่าครับ ล่าสุดครับทุกคน Huawei ได้ส่งหน้าจอมอนิเตอร์เทพๆมาให้ผมได้ลองใช้ครับ วันนี้เราอยู่กับ Huwei MateView หน้าจอมอนิเตอร์ที่สเปคเทพเกินราคา แน่นอนครับถ้าเราพูดถึง Huwei MateView รุ่นนี้ครับเป็นหน้าจอมอนิเตอร์ที่สื่อหลายสำนักต่างยอมรับนะครับว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยถ้าพูดถึงสเปคที่มาพูดถึงราคาจำหน่าย ถือว่าเป็นหน้าจอมอนิเตอร์สำหรับสายทำงานที่คุ้มค่าอีกหนึ่งรุ่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ว่าได้ วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมครับ บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน โดยเฉพาะคนที่กำลังมองหาหน้าจอมอนิเตอร์ดีๆสำหรับสายทำงาน ใครที่เป็น content creator ก็ดี หรือว่าใครที่ชอบใช้งานพวก Adobe Premiere Pro Illustrator หรือว่าแต่งรูปบ่อยๆ บอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาเล่าถึงสเปคความเทพของ Huawei MateView รุ่นนี้ก่อนก็แล้วกัน หน้าจอรุ่นนี้ครับจะมาพร้อมหน้าจอขนาด ยี่สิบแปดจุดสอง นิ้ว อัตราส่วนภาพ สามต่อสอง ซึ่งถ้าพูดถึงหน้าจออัตราส่วนภาพที่มาก็อาจจะดูแปลกๆอินดี้ไม่เหมือนชาวบ้าน หน้าจอส่วนใหญ่ที่เราใช้กันก็จะเป็นหน้าจอแบบ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า หรือว่า สิบหกต่อเก้า ถามว่ามันมีดียังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง ความละเอียดหน้าจอในรุ่นนี้ให้มาแบบ โฟร์ เค พัทนะฮะ หน้าจอความละเอียดที่ให้มาจัดหนักจัดเต็มพร้อมกับความละเอียด สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ สองพันห้าร้อยหกสิบ refresh rate จอมาให้อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ ส่วนคุณภาพสีที่ให้มาในรุ่นนี้ให้มาดีมากๆ มีค่า เอส อาร์ จี บี มาให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีค่า ดี ซี ไอ พี สาม มาให้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จำนวนสีที่ให้มามาให้มากถึง หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านสีหรือ สิบ บิต เอาเป็นว่าหน้าจอรุ่นนี้นะฮะ ใครที่จะเอาไปแต่งรูปแบบ แปด บิต สิบ บิต แต่งรูปต่างๆ บอกเลยสีสันหน้าจอเอาไปแต่งได้แบบสบายๆ ใครที่ต้องใช้งานตัดต่อ ใครที่จะต้องใช้งานแต่งรูปเจอลูกค้าที่เคร่งเรื่องสีสันที่จะต้องออกมาตรงจอรุ่นนี้ ค่าสีที่มาเรียกได้ว่าเทพ มากๆเทพเกินราคานอกจากจะมาพร้อมกับค่าสีที่แสดงสีแบบ สิบ บิตแล้วเนี่ยยังรองรับการแสดงผล เอช ดี อาร์ สี่ร้อย ความสว่างหน้าจอที่มาก็ให้มาสูงมากๆนะครับสามารถปรับความสว่างได้สูงสุดถึง ห้าร้อย นิตสู้แสงแดดได้แบบสบายๆใครที่มีโต๊ะทำงานอยู่ข้างๆกับหน้าต่างใครที่ชอบเปิดผ้าม่านทำงานแสงส่องเข้ามาภายในห้องจอรุ่นนี้เอาไปใช้สู้แสงแดดได้แบบสบายๆนอกจากนี้ครับยังไม่หมดครับเจ้า Huawei MateView รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับค่า Delta E ที่ต่ำมากๆนะทุกคนสามารถแสดงผลได้ใกล้เคียงสายตาซึ่งสเปคที่มาในรุ่นนี้นะฮะในงบราคา สองหมื่น เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะครับเมื่อเทียบกับหน้าจอมอนิเตอร์ของสายทำงานนะเอาแค่สเปคนะทุกคนก็เกินราคาแล้วนะฮะผมกล้าการันตีเลยว่าหน้าจอทำงานบางรุ่นราคา rate เจ็ดแปดหมื่นค่าสีที่ได้สเปคที่ได้ยังสู้รุ่นนี้ไม่ได้เลยนะทุกคนการดีไซน์หน้าจอรุ่นนี้ครับโดยรวมจะออกแนวมินิมอลให้ความเรียบหรูเน้นดูดีเหมาะทั้งเอาไว้ในห้องทำงานออฟฟิศต่างๆหรือว่าเอาไว้ในห้องนอนรุ่นนี้ครับการดีไซน์ตัวเครื่องทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอขอบจอหรือว่าตัวฐานที่ติดกับหน้าจอเนี่ยทางหัวเว่ยเขาจะออกแบบมาให้มีความบางในทุกๆส่วนซึ่งถ้าเรามองจากด้านข้างตรงนี้นะฮะเราจะเห็นได้ว่าตัวเครื่องมีการออกแบบหน้าจอมาได้บางมากนะฮะซึ่งตามสเปคที่เขาแจ้งมาเนี่ยจะมีความบางอยู่ที่ประมาณ เก้ามิลลิเมตรประมาณนี้นะทุกคนถ้าทุกคนคิดภาพไม่ออกว่ามันบางขนาดไหนก็ลองเอา smartphone มาเทียบดูจะใหญ่กว่า smartphone ในท้องตลาดนิดหนึ่งขอบจอตรงนี้นะฮะจะมาพร้อมกับวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะเน้นแข็งแรงทนทานนะครับด้านหลังบริเวณตรงนี้เนี่ยทุกคนจะมาพร้อมกับฝาหลังที่เป็นพลาสติกแบบ พี ซี นะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จะมีโลโก้หัวเว่ยสลักเอาไว้ตัวเครื่องนะครับจะมาพร้อมกับเฉดสีที่มีชื่อว่า Mystic Silver ก็แน่นอนครับจะมาพร้อมกับตัวเครื่องที่เป็นสีเงินใครที่ใช้ Apple อยู่ก็น่าจะคุ้นตากันดีสำหรับสีนี้บริเวณขอบจอด้านหน้าตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่านอกจากตรงขอบจอด้านนอกที่มีความบางมาให้แล้วเนี่ยขอบจอบริเวณตรงหน้าจอมีการออกแบบดีไซน์มาได้บางมากถือว่าเป็นหน้าจอที่มีการออกแบบดีไซน์มาได้เต็มตาไม่ว่าคุณจะซื้อมาหนึ่งจอหรือว่าคุณจะซื้อมาซ้อนกันสองจอการใช้งานของคุณจะไร้รอยต่อแน่นอนตอนนี้การใช้งานนะฮะจะรองรับการเอียงจอแล้วก็ปรับขึ้นลงได้ประมาณนี้ซึ่งการออกแบบดีไซน์ก็ถือว่าเพียงพอแล้วกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของเราเท่าที่ผมได้ลองใช้งานเพียงพอแล้วนะครับกับระดับสายตาใครที่รู้สึกว่าเวลาที่เราตัดต่อหรือว่าเราแต่งภาพนานๆแล้วรู้สึกเมื่อยคอ รู้สึกปวดตาการออกแบบแบบนี้ช่วยได้เยอะเลย หรือว่าบางทีเราเบื่อเราอยากจะยืนทำงานองศาที่ให้มาในรุ่นนี้กับการออกแบบที่หัวเว่ยให้มาเนี่ยให้มาดีรองรับการใช้งานทั้งการนั่งแล้วก็การยืนใครที่เป็นคนที่ยืนทำงานผมบอกเลยว่าในรุ่นนี้เนี่ยยืนทำงานได้แบบสบายๆแล้วคุณจะต้องหลงรักมันแน่นอนหน้าจอตัวนี้จะออกแบบมาแบบ all in one นะครับบริเวณตรงนี้เราจะไม่สามารถที่จะถอดออกจากตัวฐานหรือว่าขาตั้งที่เขามีมาให้ได้อันนี้อาจจะเป็นข้อสังเกตนิดนึงซึ่งผมแอบเสียดายนิดนึงนะการดีไซน์ของเขามีมาให้สวยมากถ้ามันสามารถถอดออกได้เนี่ยผมว่าน่าจะดีกว่านี้นอกจากเอียงหน้าจอขึ้นลงแบบนี้ได้แล้วนะครับเรายังสามารถที่จะปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ได้เลยซึ่งมีการออกแบบมาให้เราสามารถที่จะใช้งานได้เท่ากับระดับสายตานอกจากที่เราจะสามารถที่จะเลื่อนขึ้นแบบนี้ได้แล้วให้มันเท่ากับสายตาของเราหรือว่าระดับเดียวกันกับสายตาของเราแล้วเนี่ยถ้าเราปรับสูงขึ้นมาแบบนี้มันก็จะมีพื้นที่มีสเปคให้เราสามารถที่จะวางแท็บเล็ตไว้ด้านหน้าหรือว่าเราสามารถที่จะวาง smartphone ไว้ด้านหน้าได้ก็จะทำให้รู้สึกว่ามันไม่เกะกะเวลาที่เรามีพวกแท็บเล็ตหรือว่า smartphone วางไว้ข้างๆจอพอร์ตการใช้งานนะครับในรุ่นนี้จะมีมาให้อยู่บริเวณขาตั้งทั้งหมดเลยนะทุกคนซึ่งในรุ่นนี้นะครับจะมีการแบ่งการใช้งานมาให้ทั้งหมดสองฝั่งคือจะมีบริเวณข้างๆจอตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีบริเวณด้านหลังที่ผมเสียบพอร์ตต่างๆอยู่บริเวณตรงนี้ซึ่งบริเวณข้างๆจอนะฮะก็จะมีปุ่ม power ที่เอาไว้กดค้างเพื่อที่จะกดปิดหรือว่ากดเปิดหรือว่าเวลาที่เราใช้งานกดครั้งเดียวก็จะเป็นการสลิปหน้าจอกดหนึ่งครั้งก็เป็นการเปิดหน้าจอมีพอร์ตแจ็ค สามจุดห้า มาให้ในรุ่นนี้เป็นแบบ ทู in วัน ซึ่งสามารถรองรับได้ทั้งชุดหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนมีพอร์ต ยู เอส บี Type C ที่สามารถส่งสัญญาณภาพจากอุปกรณ์ต่างๆมาแสดงผลบนหน้าจอรองรับการเชื่อมต่อการถ่ายข้อมูลต่างๆนอกจากนี้นะครับตำแหน่งของ ยู เอส บี Type C ที่มีมาให้ยังสามารถที่จะใช้เป็นตัวชาร์จไฟแบบ พี ดี ความเร็ว หกสิบห้า วัตต์ให้กับอุปกรณ์เครื่องอื่นได้ด้วยนะครับใครที่มี smartphone ของ Huawei ใครที่มี smartphone ที่รองรับการชาร์จไวได้สูงสุด หกสิบห้า วัตต์ในรุ่นนี้สามารถที่จะเอามาชาร์จได้เลยแล้วก็เป็นการชาร์จไวด้วยนะครับหรือว่าใครที่ใช้พวก Huawei MateBook ดี สิบห้า ใครที่ใช้ Huawei MateBook ดี สิบสี่ ที่มีตัวอะแดปเตอร์จ่ายไฟมาให้เป็น หกสิบห้า วัตต์ก็สามารถที่จะเสียบ ยู เอส บี Type C ชาร์จแบตใช้งานได้เลยนอกจากที่เราจะส่งสัญญาณภาพแสดงผลบนหน้าจอนะครับถือว่าเจ๋ง มากๆ แล้วก็ไม่ได้ใช้ได้เพียงแค่ของฝั่ง Windows เท่านั้น ใครที่ใช้พวก MacBook Pro เอ็ม วัน สามารถที่จะเอามาชาร์จแบตได้ ต่อมาด้านบนจะมีพอร์ต ยู เอส บี เอ มาให้ทั้งหมด สอง พอร์ตที่เอาไว้ใช้งานพวกเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี ต่างๆ ต่อมาด้านหลังก็จะมีพอร์ตที่เอาไว้เสียบเชื่อมต่อมาให้ทั้งหมด สาม พอร์ตนะครับ เริ่มต้นกันที่ด้านซ้ายก็จะเป็นพอร์ตที่เอาไว้จ่ายไฟที่รองรับการจ่ายไฟกับอะแดปเตอร์ที่แถมมาให้เป็นแบบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัตต์ มี mini DisplayPort มาให้ แล้วก็มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ มาให้นะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ ถ้าใครที่อยากจะได้การใช้งานแบบ โฟร์ เค แบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย แนะนำให้ใช้เป็นพอร์ต mini DisplayPort จะรองรับการใช้งาน โฟร์ เค แบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แต่ถ้าเสียบเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ จะรองรับการใช้งาน โฟร์ เค ก็จริงแต่ว่าจะรองรับเพียงแค่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้น การใช้งานรุ่นนี้ครับ อย่างที่บอกครับ Huwei MateView รุ่นนี้จะมาพร้อมกับอัตราส่วนภาพอยู่ที่ สามต่อสอง ถามว่ามันดียังไง ส่วนตัวผมเป็นคนที่ใช้หน้าจออัตราส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า อยู่ เท่าที่ผมได้ลองใช้แบบจริงๆ แล้วผมเป็นคนที่ตัดต่อคลิปเอง เท่าที่ได้ใช้ Huwei MateView รุ่นนี้ แล้วก็เอาไปตัดต่อ เวลาที่เราตัดต่อแผงไทม์ไลน์ต่างๆ หรือว่าตรงช่องที่เราคัดชนตรงบริเวณ footage มันจะมีพื้นที่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างมากขึ้นกว่าหน้าจอที่เป็น สิบหกต่อเก้า หรือว่า ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ผมว่ามันโอเคมากๆนะ พอมันมี space หรือว่ามันมีพื้นที่ในการใช้งานด้านบนแล้วก็ด้านล่างมากขึ้น การใช้งานของเรามันจะดูไม่แคบจนเกินไป แล้วก็เราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งไล่ดู footage ด้านบน ผมว่าใครที่เป็นสายตัดต่อจอรุ่นนี้เนี่ยผมว่าตอบโจทย์เลย อีกอย่างหนึ่งนะฮะนอกจากที่เวลาที่เราตัดต่อแล้วมันสามารถที่จะดู footage ได้กว้าง แล้วก็ดูได้เยอะขึ้น ไม่รู้สึกแคบจนเกินไปแล้วเนี่ยเวลาที่เราใช้งาน multi-window หรือว่าเราใช้งานแบ่งหน้าจอนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งาน สอง จอหรือว่าหลาย ๆ จอ เจ้า Huwei MateView รุ่นนี้ผมว่ามันทำออกมาได้ดีนะครับด้วยอัตราส่วนที่เขาให้มาเนี่ยผมว่ามันโอเคเลย เวลาที่ผมเอาไปเขียนบทความอีกหน้าจอหนึ่งเป็นบทความของต่างประเทศอีกหน้าจอหนึ่งผมเอามาแปลเนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานได้สะดวกสบายมากๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากใน Huwei MateView รุ่นนี้ครับก็คือปุ่มการใช้งานที่เขามีมาให้นะครับหรือว่าแถบ slide bar ที่เขามีมาให้ จริงๆแล้วมันจะมีอยู่ใน Huwei MateView จี ที ที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่าในตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นการที่เราสามารถที่จะเลื่อนเพื่อลดเสียงหรือว่าเพิ่มเสียง แต่ว่าใน Huwei MateView รุ่นนี้เนี่ยแถบ slide bar ที่มีมาให้การใช้งานด้วยระบบสัมผัสที่เขามีมาให้เนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ใช้งานได้สะดวก ไม่ว่าเราจะเพิ่มเสียงหรือว่าลดเสียงเราก็สามารถที่จะลูดสไลด์เพิ่มเสียงหรือว่าลูดสไลด์ลดเสียงได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะใช้งานตั้งค่าต่างๆ แถบ slide bar ที่เขามีมาให้ ผมว่ามันเจ๋งมาก นอกจากนี้ครับในรุ่นนี้นะฮะยังมาพร้อมกับลำโพง ขนาด ห้า วัตต์มาให้ด้วย ถ้าถามว่าลำโพงที่เขาให้มาเป็นยังไงบ้างผมว่าเท่าที่ผมได้ลองใช้เนี่ยมันก็โอเคนะสำหรับใครที่ไม่ได้เน้นเรื่องของมิติเสียงหรือว่าความดังที่มันจะต้องดังกระหึ่มเทียบกับลำโพงที่เราต่อแยก รุ่นนี้เท่าที่ลองก็ถือว่าให้มาดีแล้วก็ถือว่าเอามาฟังในห้อง เอามาฟังในออฟฟิศนั่งทำงานฟังเพลงตัดต่อขี้เกียจใส่หูฟัง มันโอเคเลยกับลำโพงคุณภาพเสียงที่เขาให้มา แล้วก็นอกจากนี้บริเวณตรงฐานตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีไมโครโฟนทั้งหมด สอง ตัวด้วย เท่าที่ลองใช้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เอาไป video conference นะฮะ เสียงไมโครโฟนคุณภาพที่ได้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลย อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมไม่พูดไม่ได้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมเป็นแฟนหัวเว่ยอยู่แล้วนะครับ ผมใช้ smartphone ของค่ายนี้อยู่แล้วนะครับ ผมใช้ตัว Huawei พี สี่สิบ Pro Plus จริงๆ อยากจะเปลี่ยนเป็น พี ห้าสิบ ด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่าในไทยจะเอาเข้ามาหรือเปล่า รุ่นนี้สำหรับใครที่ใช้หัวเว่ยอยู่ หรือว่าใครที่ใช้ smartphone ของหัวเว่ยที่รองรับการใช้งานหัวเว่ยแชร์เนี่ย บริเวณตรงนี้เนี่ยนะครับ ด้านล่างมันจะมีตำแหน่งของการใช้งานหัวเว่ยแชร์นะฮะ ที่เวลาที่เราใช้งานเราเอา smartphone มาแตะแบบง่ายๆ เราก็สามารถที่จะ mirror หน้าจอ ผมว่าหัวเว่ยเป็นแบรนด์ที่เขาทำ ecosystem มาได้ดี ไม่ว่าจะเป็นพวกแท็บเล็ต smartphone หน้าจอโน้ตบุ๊ก หรือว่าจะเป็นคอมตั้งโต๊ะ เขาทำออกมาได้ดีมากนะครับ ecosystem ของเขาเนี่ยมันไร้รอยต่อจริงๆ แล้วก็ใครที่เป็นสายทำงานผมว่ามันได้ใช้แน่นอน เพราะว่าเอาง่ายๆเลยนะฮะ ไอตัว mirror หน้าจอเนี่ยเราสามารถแตะแล้วก็ present งานให้กับหัวหน้าให้กับเจ้านายได้ ตัว Desktop Mode ก็สามารถใช้งาน present ให้กับเจ้านายได้ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ นอกจากที่มันจะใช้งาน Mirror หน้าจอหรือว่าใช้งาน Desktop Mode หน้าจอรุ่นนี้ยังรองรับการใช้งานแบบ Wireless ได้ด้วยนะครับ ใครที่มีโน้ตบุ๊กของรุ่นอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าใครที่ใช้แท็บเล็ตของแบรนด์หัวเว่ยอยู่แชร์หน้าจอจากแท็บเล็ตแชร์หน้าจอจากโน้ตบุ๊กของเราแสดงผลบนหน้าจอของรุ่นนี้ได้เลย ซึ่งมันทำออกมาได้ตอบโจทย์กับคนที่เป็นสายทำงานจริงๆนะครับ บางครั้งเราไปข้างนอกเนาะเราตัดต่อผ่านโน้ตบุ๊กแล้วเราไม่แน่ใจว่าสีที่เราเกลี่ยหรือว่าเราแต่งมันตรงหรือเปล่า เราก็สามารถที่จะ mirror หน้าจอผ่านตัว wireless ที่เขามีมาให้เช็คสีปรับแต่งสีได้เลยทันที ถือว่ามันโอเคมากๆ เปิดดูนงดูหนังเล่นเกมนะฮะขึ้นจอใหญ่ได้แบบสบายๆสำหรับเจ้า Huwei MateView รุ่นนี้ ผมว่าเจ้า Huwei MateView รุ่นนี้นะครับเป็นหน้าจอมอนิเตอร์อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจแล้วก็ถ้าพูดถึงสเปคที่เขาให้มา มันเทพมากๆนะครับกับราคาที่เขาจำหน่ายอยู่ราวๆ สองหมื่น ผมกล้าการันตีเลยครับว่าด้วยสเปคที่เขาให้มาด้วยค่าสีที่เขาให้มาความเที่ยงตรงสูงนะฮะไม่ว่าจะเป็นค่า Delta E ที่ต่ำมากๆ ค่า เอส อาร์ จี บี ที่เขาให้มาค่า ดี ซี ไอ พี สาม ที่เขาให้มา หรือว่าอัตราส่วนหน้าจอแบบแบบ สามต่อสอง เนี่ยผมว่าถ้าคุณได้ใช้นะครับจะต้องหลงรักจะต้องชื่นชอบแน่นอนนะครับผมว่ามันไม่แพงเลยนะครับผมว่ามันไม่แพงจริงๆแล้วก็ดีไซน์ที่ให้มามันสวยมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นขอบจอด้านข้างนะครับมันบางมากทุกคน Material Quality บริเวณขอบจอตรงหน้าจอนะฮะเอาไปดูคอนเทนต์ต่างๆโอ้โหบอกเลย finale สุดๆหรือว่าจะเอาไปเล่นเกมก็เอาไปเล่นได้นะครับแต่ว่า refresh rate ที่ให้มาก็อาจจะอยู่แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นหน้าจอมอนิเตอร์อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจแล้วก็ไม่ควรพลาดจริงๆโดยเฉพาะคนที่ใช้ Ecosystem ของ Huawei อยู่ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันครับสำหรับ Huwei MateView รุ่นนี้นะครับณตอนนี้เขามีแคมเปญดีๆมีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยาจนถึงวันที่ สามสิบ กันยาเขาจะมีโปรโมชั่นรุ่นนี้จากราคาปกติถ้าผมจะไม่ผิดจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทป่ะราคาเปิดตัวจะลดเหลือเพียงแค่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทและยังไม่พอนะครับยังมีของแถมเป็นหูฟัง True Wireless จากแบรนด์ Huawei แล้วก็มีเป็นตัวเราเตอร์ของ Huawei มูลค่ารวม สี่พัน กว่าบาทแถมให้ด้วยนะฮะถือว่าเจ๋งมากๆนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกแล็ปท็อปนะฮะหรือว่าหน้าจอพวก Huawei MateView จี ที ก็มีการจัดโปรโมชั่นด้วยเดี๋ยวไงจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะครับก็สามารถที่จะไปเลือกช็อปกันได้เลยรุ่นนี้จุดสังเกตถามว่ามีอะไรบ้างนะครับเท่าที่ผมได้ลองใช้ผมมีจุดสังเกตอยู่ราวๆประมาณสองเรื่องนะครับเรื่องแรกคืออัตราส่วนหน้าจอแน่นอนครับมันเป็นหน้าจอแบบสามต่อสองเวลาที่เราดูคอนเทนต์หรือว่าเราเล่นเกมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบเต็มจอสักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ไม่ได้เป็นประเด็นกับการใช้งานสักเท่าไหร่นะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของหน้าจอนะฮะที่มันไม่สามารถที่จะถอดออกได้ผมว่าน่าจะขัดใจเพื่อนๆหลายๆคนแน่นอนนอกจากนั้นถ้าได้ลองใช้ก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่คุ้มค่ามากๆนะครับอยากจะให้ไปซื้อใช้กันนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็น content creator หรือว่าใครที่ทำงานตัดต่อผ่านตัวโปรแกรม Adobe Premiere หรือว่า Adobe อะไรก็แล้วแต่นะครับที่ต้องทำงานส่งลูกค้าสีตรงๆผมบอกเลยว่าหน้าจอรุ่นนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนยังไงนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง TechHangout ก่อนใครยังไงผมแม็กนะครับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้ายังไงทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วก็ขอให้ทุกคนห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ทุกคนนะครับสวัสดีครับ